มูลนิธิคนดีสมุทรปราการ ร่วมกับบริษัท ดับเบิลยู ที ซี คอมพิวเตอร์ จำกัด มอบคอมพิวเตอร์ All in Demo จำนวน สิบ เครื่องให้กับตัวแทนจาก เก้า โรงเรียนในพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ที่อาคารศูนย์การเรียนรู้เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คุณสิริภัสสร ปิยนันทวาริน ประธานมูลนิธิคนดีสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายพีรพัฒน์ ฐานิตเลขาธิการ นายธงชัย ชื่นกิ่งแก้ว กรรมการ นายรุ่งธรรมยอดพล นายเรืองริช ปันเจริญธนกฤต อุปนายก สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ร่วมส่งมอบคอมพิวเตอร์ All in Demo จำนวน สิบ เครื่องให้กับตัวแทนจาก เก้า โรงเรียนในพื้นที่เทศบาลตำบลบางปู ประกอบไปด้วยโรงเรียนวัดราชโพทอง โรงเรียนคลองแสนสุข โรงเรียนบ้านคลองหลวง โรงเรียนคลองเสาธง ถนอมวารีดีนุเคราะห์ โรงเรียนคลองบางปู โรงเรียนชุมชน วัดราชบำรุง โรงเรียนพิบูลประชาบาล โรงเรียนเอี่ยมสุรี อนุบาลเมืองสมุทรปราการ และโรงเรียนวัดตำรุมิตรภาพที่ หกสิบห้า โดยการมอบชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เพื่อการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบางปู ได้นำไปใช้เพื่อประกอบการศึกษาให้กับนักเรียนของแต่ละโรงเรียน โดยได้รับเกียรติจากนายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบ โดยคุณสิริภัสสร ปิยนันทวาริน ประธานมูลนิธิคนดีสมุทรปราการ ได้กล่าวว่าทางมูลนิธิคนดีสมุทรปราการ ได้ร่วมกับบริษัท ดับเบิลยู ที ซี คอมพิวเตอร์ จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และสื่อการเรียนรู้ มีความละเอียดความสำคัญในการเรียนการสอน ในปัจจุบันและมูลนิธิของเราได้ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์ความดีช่วยสังคม โดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรปราการ เคยมีพันธกิจเพื่อสร้างสรรค์สังคม ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และตามโอกาสที่เห็นสมควรต้องช่วย โดยมีพันธมิตรเครือข่ายบริษัทห้างร้านต่างๆ การประกอบการต่างๆ ทั้งในจังหวัดสมุทรปราการ และพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมในการทำความดี
มนตรีตำบลบางปูครับ เพราะฉะนั้นแล้ว